น้องๆเคยคอมเมนต์ว่าเล่นเกมคนเดียวรู้สึกเหงาๆ อยากมีคนมาพูดไปเล่นไป วันนี้พี่ก็เลยแนะนำแอป OnMic สร้างห้องภายในปุ่มเดียว สร้างห้องมาเล่นเกมกับเพื่อนในปุ่มเดียว สามารถหาเพื่อนใหม่มาเล่นเกมด้วยกัน ใช้งานง่ายๆ มีคุณภาพเสียงสูง เวลาพูดคุยเสียงคมชัดมาก เพิ่มความสนุกในการเล่นเกม และยังมีฟังก์ชันมินิเกมวิธีสร้างกดสีม่วงด้านล่าง กดที่เล่นด้วย และกดเรียกเกมที่เราอยากจะเล่น วันนี้พี่จะมารีวิวมินิเกมปาเป้า แต่ละรอบมีโอกาส แปด ครั้ง ปาลูกดอก ถ้าไม่มีช่องว่างที่เป้า เกมจะจบล่วงหน้าทันที มินิเกมที่สอง โกโบกุ ผู้ชนะคือผู้ที่สามารถเรียงตัวเดินได้ ห้า ตัว ในแถวตั้ง แนวนอน หรือทะแยงมุม แอปดาวน์โหลดฟรีมีทั้งระบบ Android และ iOS พิมพ์ไปว่า OnMic หลังจากนั้นสามารถกดติดตั้งได้เลย แต่ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาโหลดใน Play Store ลิงก์ดาวน์โหลดพี่ทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะครับผม แล้วก็อย่าลืมให้ ห้า ดาวแอปด้วยนะ ใช้ง่ายรออะไรไปโหลดกันเลย ให้ลุงครับมีร้านขาย game pass ราคาถูกไหมหึอะไรนะไอ้หนุ่ม เอ็งอยากได้ร้านขาย game pass ราคาถูกกันเหรอ ต้องร้านนี้เลย REXIZ SHOP มีบริการเติม game pass map Last Pirates map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดผลนะครับ map อื่นๆอีกมากมายนะครับผมและยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense นะครับผมและยังมีบริการกด game pass map Bed Wars นะครับผมสะดวกรวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Saza หรือคนใช้เรียกว่าน้องคิโมจิอีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับ ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม เฮ้ยเกาะใหม่ ในที่สุดนะครับ เกม Last Pirates ของเราเนี่ย ก็ได้อัปเดตมาสักทีแล้วเย้ แล้วก็สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือโค้ดนะครับ แต่ก่อนที่พี่จะไปบอกโค้ดเนี่ย พี่ขอแบบอธิบายก่อนนะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือกระเป๋าเก็บผลนะ เห็นปะนี่ฟุตอะไรสักอย่างนะครับ คือสามารถซื้อได้ด้วย Robux นะครับ ก็คือใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ในการซื้อช่องกระเป๋าเก็บผลนะครับ นี่อันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับทุกคน อย่างที่สองนะครับก็คือนี่เลยที่สุ่มที่ทุกคนรอคอยแต่รอบนี้ เหมือนแอดมินเขาจะขึ้นราคาให้มันแพงขึ้นนะ เห็นปะโคตรแพงกันนะทุกคน สามสิบ candy เอ้ยสามสิบ gem ใช่ปะมันอ่านว่าอัญมณีหัวใจแล้วกันครับแต่พี่ขอเรียกแบบตามโทนของเกาะเลยนะ ใช้การสุ่มเนี่ยใช้ สามสิบ อัญมณีหัวใจนะ แล้วก็การสุ่มได้ Robux นี่ใช้ สองร้อย นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องเลเวลนะครับ เลเวลเนี่ยเราสามารถฟาร์ม อ่า มาฟาร์มเกาะใหม่ได้ เออ ก็ฟาร์มตรงนี้นะครับ คือเวล หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ถามว่าเวลเนี่ย max เท่าไหร่ น่าจะ max พันแปด นะครับ เพราะว่าพี่ได้ไป <laughs> สองแอดมินมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตใหม่เนาะแล้วก็เจมหัวใจก็เอามาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องบอสนะครับ อันนี้ยังไม่แน่นอนนะแต่ถ้าพี่รู้อะไรนะเดี๋ยวพี่จะบอกทุกคนอีกทีนะครับ โอเค ก็เริ่มจากโค้ดแรกกันเลยนะครับ โค้ดใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็จะมีสามโค้ดด้วยกันนะครับ โค้ดแรกนะครับก็จะเป็นโค้ด free gem นะครับ นี้เห็นปะก็จะได้มาสิบอัญมณีหัวใจนะครับ นี่ ต่อไปนะครับโค้ดที่สองนะครับ ก็จะเป็นโค้ดอ่าเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ ก็จะเป็นโค้ดอ่า one gaming นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่านะครับ นี่โค้ดนะครับ นี่เลยนะ ก็จะได้มาสิบอัญมณีเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะอัญมณีหัวใจนะ ไม่ใช่แบบ แอล พี นะครับ ต่อไปนะครับ โค้ดที่สามนะ ก็จะเป็นโค้ด ไอเซน หรือว่าโค้ดช่องพี่แลมโบ้นั่นเองนะครับ นี่ I S E N นะครับ นี่ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ อ้าว พิมพ์ผิดนะครับ I S E N ก็จะเป็นโค้ดนี่เลยนะครับผม นี่ โคตรเฟี้ยว ก็จะได้มา ห้า แอล พี นะครับ แอล พี สามารถดูตรงนี้ได้นะ เดี๋ยวถ้าทุกคนว่าพี่โกหกอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเอารหัสไก่พี่มาลองใส่ให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขอสับรหัสแป๊บนึงนะ นี่แล้วก็สับมาอีกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองใส่ให้ดูเลยนะครับ โค้ดแรกนะครับ เป็นโค้ด free gem นะครับผม นี่กดตรงรูปทวิตนะ ปุ๊บใส่เลยครับ ปุ๊บนี่เลยครับ ก็จะได้มาสิบอัญมณีหัวใจนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ โค้ด แอล พี นะ ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ One Gaming นะครับ ปุ๊บ นี่เลยนะครับ ก็จะได้มา อ้าว ไม่ใช่ แอล พี เหรอ อ๋อ อัญมณีนะครับ พูดผิดนะ <laughs> ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ด ไอเซน นะครับ ก็จะได้มา ห้า แอล พี นะ นี่ ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดกว่านั้นนะทุกคน ก็จะมีการ อ่า เขาเรียกว่า การเอา แอล พี เนี่ยมาสุ่มผลเว้ย อ่ะ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะ ปุ๊บ โห ผลกาก ปั๊บ อืม เดี๋ยวเราจะสุ่มหมดเลยนะ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสีย เฮ้ย ได้แล้วนะครับ ปุ๊บ ปั๊บ โอ้โห ไม่มีอะไรจะเสียนะทุกคน โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วจ้ะ คิโมจิ